หวัดดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่ไม่มีคนดูทุกท่าน เราเล่นค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาชดเชยกัน คือวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหม ก็เราก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่คอลเลกชันให้เพื่อนๆดูกัน เพื่อเป็นการไถ่โทษที่ไม่ได้ ลงคลิปไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะจ๊ะ นี่ช่องใหม่นะคะ ก็เป็นช่อง Family Pinchy Millie นะจ๊ะ นี่ช่องใหม่ของเรา ก็คือเราตั้งเมื่อพศ 2500 ทุย เพิ่งตั้งเมื่อวานหรือว่า เมื่อวาน2 วินาทีที่แล้วนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ก็พูดเล่นๆค่ะเรามาดูสกุชชี่
2 วินาทีถ่าย4คลิปเลยค่ะ
ชิ้นแรกกันเลย ถ่ายไปหลายคลิปแล้ว แล้วก็สกุชชี่ก็เริ่มมีตำหนิแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เราไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นขนมปังที่มีตำหนิจากถ่ายมา12กว่าคลิปได้แล้วมั้งคะ นี่ตำหนิจากการถ่ายคลิปนะ จริงๆไม่ได้โกหก <laughs> เสียงสูงเสียงศูนย์ ลิปติด ลิปน้องเราติด น้องเราเล่นลิปนะคะวันนี้ drive guard มากๆตบมือให้น้องเราค่ะ
โอ้ยจะบ้าเหรอเธอ
<laughs> โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นม้าโพนี่
บินได้
บินไม่ได้ค่ะ เพราะว่าปีกมันไม่ไป
<laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย
น้องเราก็หาเอฟเฟกต์เล่นเอานะคะ หัวแข็งตัวนิ่มขายิ่งนิ่มไปใหญ่นะ ตัวเลอะๆทุเรียนนะคะ ทุย น้ำซอสค่ะ น้ำซอสนะ โอเค เอาไปนอนซะนะน้องม้า โอเค ชิ้นต่อไปจับหน่อยสิน้องๆ จับตรงนี้ไม่ใช่จับกล้องฉัน ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นแพ็คเลย
สำหรับบริโภคและจำหน่ายเป็นรายได้เสริมตลอดทั้งปี
อันนี้เป็นกูเดทามะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปัง แล้วก็ตรงนี้เป็นปัง
อันนี้ไม่ใช่ปังไม่ใช่ระเบิดนะคะ
<laughs> มันใช่เวลาหัวเราะไหม แต่นี่ของแท้นะ แต่นี่ของแท้นะ อันนี้โคตรของแท้เลยค่ะ ตกแป๊บ อ้อเล่นป๊อปคอร์นกันนะ ชิ้นต่อไปเป็นเดินนะจ๊ะ นี่สวยไหม ไม่สวย ไม่เห็นนะ เล่นอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าเล่นนะ
Oh my god.
อ้าวหมดแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ